สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะจะมาทำ school makeup กันนะคะคือแบบหน้าสดมาก โอเคค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เราจะใช้เป็น skin care ก่อนนะคะ
ค่ะก็ที่เราใช้จะเป็น Biotherm Life Plankton Essence นะคะ ซึ่งแบบอันนี้มันจะแบบบางๆค่ะ
เป็นครีมกันแดดของมิซูมินะคะ มันสำหรับผิวแพ้ง่าย คือเราเป็นโรคที่แบบชอบลืมทาคอ ลืมตลอดเลย
ใส่รีเทนเนอร์อยู่ แล้วแบบ รีเทนเนอร์เป็นสีม่วงคนคือแบบรุ่นน้องก็จะชอบล้อแบบฟันม่วงฟันม่วงคือแบบไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ต่อไปจะมีสองตัวที่แบบชอบใช้อยู่ประจำ
อืมเพลิเพล่าเป็นเบอร์ห้า Mint Tone Up
โฟร์ ยู ทู เป็น base ทำให้หน้าสว่างขึ้นทาคอด้วย ตอนเช้าคือแบบง่วงมาก <laughs> จะหลับหลับคาที่ไว้ก่อนทารองพื้นอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าไม่มีใครเขาทารองพื้นไปโรงเรียนหรอก ไม่แน่ไม่แน่อาจจะผมติด
อันนี้คือแบบเราใช้กล้อง iPhone อัดนะคะ มันก็เลยจะแบบ จะแบบ อืม drop สีลงมาหนึ่งเฉดทำให้แบบ ความจริงคือเราว่าหน้าตอนนี้มันแบบก็ขาวขึ้นแล้ว แต่ว่าแบบในกล้องไม่รู้ขาวหรือยัง
อันนี้คือเสร็จผิวแล้ว แต่ว่าเราจะใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่
ซึ่งแบบเราใช้ของอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบแม่ไปต่างประเทศแล้วแบบซื้อมา ก็เลยใช้มาโดยตลอดโดยที่ไม่รู้มันคือของอะไรด้วยซ้ำตื่นเลยอะ
เลยเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นควันแล้วแบบไปอย่างนี้แหละพอไปสักพัก ความจริงแบบใช้ของอะไรก็ได้สเปรย์น้ำแร่
พอเสร็จแล้วถ้าวันไหนสมมติว่าแบบมีสิวหรืออะไรแบบนี้ก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของของ Lily by Red นะคะ ซึ่งแบบปกติที่เราทาคือเราไม่ค่อยเป็นสิวเพราะว่าเราเป็นคน
หน้าแห้งมาก ก็จะแบบทาตรงใต้ตาตรงนี้แบบเราสงสัยมากว่าแบบทำไมผู้หญิงส่วนใหญ่เวลาแต่งหน้าชอบแบบชอบเป็นปากคือแบบเราก็เป็นหนึ่งในนั้นทุกคนเสร็จแล้ว โอเค ต่อไปก็จะเซตเป็นแป้งฝุ่นนะ
ซึ่งแบบของอะไรก็ไม่รู้ น่าจะแบบของซื้อมาตอนไปญี่ปุ่น แต่แบบเราไม่รู้มันคืออะไรเพราะ ไม่รู้เลยว่าคือแบบของอะไร โอเคเสร็จแล้วมันก็จะทำให้หน้าไม่มัน ซึ่งแบบเอาจริงๆก็ไม่ใช่คนหน้ามันอยู่แล้วแต่ว่าแต่งเผื่อเอาไว้ก่อน
ก็จะเขียนคิ้วใช้เป็นของ Oriental Princess สีอะไรวะ Dark Brown นะคะ
คือมันแบบมันทู่มันแบบมันเน่าแล้วอะน่าเกลียดมากแต่ก็แบบโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนกันเอง น่าเกลียดมาก คือเราจะเขียนไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็จะแบบเขียนตามทรงคิ้วก็เขียน เราแบบเขียนให้มันแบบโอเคเป็นสีเป็นสีแล้วแบบหลังจากนั้นก็จะใช้แบบเป็นแป้งแบบเก๋ๆๆอย่างเงี้ยน่าเกลียดมากเลยแป้งฉัน เออก็เก๋ๆอย่างงี้ แบบแค่แบบมันทำให้มันฟุ้งๆเฉยๆอะ ใดๆก็
คือเขียนมันไม่ได้เขียน แต่ก็เออไม่เป็นไรภูมิใจ
แบบฉีดสเปรย์น้ำแร่อีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่อะไรคือแบบ จะหลับ โอเคเราใช้เป็น It's Skin ในการทาแก้ม ซึ่งมันความจริงแล้วมันเป็น tint นะ เป็นแบบ tint gloss แต่ว่าเราอยากใช้ คือไม่รู้ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ ถึงแบบใช้เอามาทาแก้มแล้วมัน work กว่าแบบ ถึงมัน work มากๆ มัน work แบบ จนมันควรเปลี่ยนชื่อเป็นแบบ cream blush เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมันใช้ดีกว่า cream blush ทั่วไปอีก คือ
สีติดมาก ใช้เป็น Dior Lip Glow เบอร์ ศูนย์แปด นะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้ธรรมชาติกว่านี้จะต้องเป็นเบอร์แบบ ศูนย์หนึ่ง ที่แบบคนเขาฮิต <laughs> เสร็จแล้วนี่จะแบบ แบบนี้ คืออันนี้แนะนำมากๆ เพราะแบบมันทำให้ปากชุ่มชื้นด้วยสีอ่ะ มันจะเปลี่ยนตามอุณหภูมิแล้วก็แบบ เย็นวันไหนถ้ารู้สึกว่าแบบไม่ตื่นไม่ตื่นเลยอ่ะ ก็จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วเมื่อกี้ เอามาทาตรงแบบตรงเนี้ย ต้องอันนี้ปืดหนึ่ง สองปืด ก็จะแบบเสร็จอย่างสมบูรณ์นะคะ
ก็มัดไปก่อน หนึ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็คนดูดีๆนะ
อย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ อันหนึ่งยังไม่เสร็จอุ้ยหูกลางมากอันหนึ่งน่าเกลียดมากอันหนึ่ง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 
อย่างนี้ ดึงดึงดึงตรงนี้ดึงตรงนี้ ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ จะได้แล้ว ตรงนี้นะตรงนี้ไม่รู้
เสร็จแล้ว โอเค นี่คือแบบ finish look ที่ ไม่ต่างกับเมื่อกี้เท่าไหร่ แต่ว่า โอเค ก็พอใจแล้วนะคะ จบคลิปได้ จบคลิปได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย